สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ข้าราชการสังกัดกระทรวงการต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ วันนี้เวลา 18:29 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางเอกสิริปินทรุจิปลัดกระทรวงการต่างประเทศนำข้าราชการพลเรือนสามัญประเภทบริหารระดับสูงสังกัดกระทรวงการต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่และในโอกาสเข้ารับหน้าที่ดังนี้ นายสรัญเจริญสุวรรณเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐฝรั่งเศสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐฝรั่งเศสนายสรัญเจริญสุวรรณเคยดำรงตำแหน่งเป็นปลัดกระทรวงการต่างประเทศมาก่อน นายสุวัฒน์แก้วสุขเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐเช็กเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐเช็กนายสุวัฒน์แก้วสุขเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำรัฐสุลต่านโอมานมาก่อน นางอุรีรัตน์เจริญโต เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำสาธารณรัฐสิงคโปร์ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมลา ในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำสาธารณรัฐสิงคโปร์ นางอุรีรัตน์เจริญโต เคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศมาก่อน นายวิชุเวชชาชีวะ เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำญี่ปุ่น เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมลา ในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำญี่ปุ่น นายวิชุเวชชาชีวะ เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐเกาหลีมาก่อน นายพุทธพร อิ่วตกซ่าน เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอิตาลี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมลา ในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอิตาลีนายพุทธพร อิ่วตกซ่าน เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์มาก่อน นายอสิม้ามณี เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมลา ในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์นายอสิม้ามณี เคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมยุโรปมาก่อน ร้อยโทพรหมเมธ พหลพลพยุหเสนา เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำฮังการี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมลา ในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำฮังการีร้อยโทพรหมเมธ พหลพลพยุหเสนา เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงมาก่อน นายอธิปัตย์ โรจนะไพบูลย์ เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเต เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมลา ในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตนายอธิปัตย์ โรจนะไพบูลย์ เคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่ไทย ประจำแขวงสะหวันนะเขต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมาก่อน นายสุวพงศ์สิริสอน เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำเนปาล เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมลา ในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำเนปาลนายสุวพงศ์สิริสอน เคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่ไทย ประจำนครแฟรงก์เฟิร์ต สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีมาก่อน นางสาวมรกตเจนมัทุกร เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐเคนยา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมลา ในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำสาธารณรัฐเคนยา นางสาวมรกตเจนมัทุกร เคยดำรงตำแหน่งเป็นอัครราชทูต สถานเอกอัครราชทูตไทย ประจำสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามมาก่อน นายไพฑูรย์มหาพันนาภรณ์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมลา ในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกา นายไพฑูรย์มหาพันนาภรณ์เคยดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิบดีกรมอาเซียนมาก่อน นางสาวอุศนาพีรานนท์เอกอัครราชทูต คณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติ ณ นครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมลา ในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูต คณะผู้แทนถาวรไทย ประจำสหประชาชาติ ณ นครเจนีวา นางสาวอุศนาพีรานนท์เคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมอาเซียนมาก่อน โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นางเอกสิริ ปินทรุจิ ปลัดกระทรวงการต่างประเทศ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ในโอกาสเข้ารับหน้าที่ ในการนี้มีพระราชดำรัสแก่ปลัดกระทรวงการต่างประเทศ และข้าราชการระดับสูงของกระทรวงการต่างประเทศ โดยได้พระราชทานพร พร้อมทั้งแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ในต่างประเทศ อันจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทย
ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้ มีกำลังใจ และมี โอกาส ที่จะได้ ทำงานเป็นผู้แทนของ ประเทศของเรา ในต่างประเทศ เพื่อกระชับสัมพันธไมตรีและเพื่อความ รู้ทราบและปฏิบัติ ในการเจริญความสัมพันธ์ต่อไปซึ่งเป็นประโยชน์ของประเทศไทยอย่างมาก ก็ขอให้เข้าใจหน้าที่เข้าใจประเทศที่เราไปประจำ แล้วก็เข้าใจ ประเทศของเราด้วย เพราะบางทีเขายากที่จะตอบว่าประเทศเราเป็นอย่างไร ตอบให้ดีตอบให้ถูกตอบให้เป็นประโยชน์ ก็เรื่องของการทูตท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในกระทรวงต่างประเทศมา เก่าแก่มาก ขึ้นมาเป็นทูตนี่ต้องอยู่ หลายหลายปี ก็ได้ไปหลายที่แล้ว ก็เอาความรู้ความสามารถประสบการณ์มาใช้พร้อมทั้งกำลังใจ ขอต้อนรับปลัดกระทรวงคนใหม่ด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังเจ้าผู้ครองรัฐคูเวตในโอกาสวันชาติของรัฐคูเวต วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังเจ้าผู้ครองรัฐคูเวตในโอกาสวันชาติของรัฐคูเวตซึ่งตรงกับวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 ความว่าเชคมิชอัล อัลอามัด อัลยาบิน อาซอบา เจ้าผู้ครองรัฐคูเวต กรุงคูเวตซิตี้ ในโอกาสวันชาติของรัฐคูเวต หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคล และความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ และทรงพระเกษมสำราญ ทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวคูเวต ประเทศไทยและรัฐคูเวตได้ดำเนินความสัมพันธ์ฉันมิตรอันใกล้ชิดและความร่วมมือที่เข้มแข็งตลอดระยะเวลา 6 ทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันในการบรรลุเป้าหมายและผลประโยชน์ร่วมกันหม่อมฉันเชื่อมั่นว่าด้วยการสนับสนุนของฝ่าพระบาทประเทศของเราจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดต่อไปเพื่อกระชับสัมพันธไมตรีให้แน่นแฟ้นอันนำไปสู่การพัฒนาความร่วมมือโดยเฉพาะในด้านการค้าการท่องเที่ยวและการแลกเปลี่ยนทางการศึกษาเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว องคมนตรีติดตามการดำเนินงานของสถานีเกษตรหลวงอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงประชุมติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของสถานีเกษตรหลวงอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่สถานีวิจัยแห่งแรกของมูลนิธิโครงการหลวงที่ดำเนินงานมานาน 55 ปีมีการต่อยอดงานวิจัยไม้ผลเขตหนาวผักไม้ดอกงานขยายพันธุ์พืชไปสู่พื้นที่โครงการหลวงแห่งอื่นๆรวมทั้งการส่งเสริมอาชีพแก่เกษตรกรชนเผ่าอาทิผักอินทรีย์สตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทานครอบคลุมพื้นที่ 4 หมู่บ้าน 3 ตำบลประชากรเป็นชาวลาหูดาราอั้งจีนยูนานและไทยใหญ่รวม 1,325 ครัวเรือน 7,352 คน ซึ่งที่สวน 80 มีการรวมพันธุ์พืชไม้ดอกไม้ประดับเมืองหนาวไว้กว่า 40 สายพันธุ์ มีต้นซากุระญี่ปุ่นกว่า 1,500 ต้น มีสวนบ๊วยที่ปลูกเมื่อปี 2517 นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงพันธุ์พืชพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาซึ่งมูลนิธิได้รับพระราชทานพันธุ์พืชและอุปกรณ์การเกษตรต่างๆเมื่อปี 2565 และได้นำไปปลูกทดสอบในพื้นที่โครงการหลวง 5 แห่งก่อนที่จะรวบรวมมาไว้ที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางเพื่อจัดแสดงพันธุ์พืชเขตหนาว โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทานชื่อโรงเรือนว่าสิริวัณวรีโบทานิคอลการ์เด้น สถานีเกษตรหลวงอ่างขางยังเป็นแหล่งปลูกกาแฟอาราบิก้าคุณภาพ มีการอบรมและพัฒนาผลิตภัณฑ์จากหญ้าอีปูแคร์สัญลักษณ์แห่งความโชคดี มีการดำเนินโครงการคาร์บอนยูนิตในสวนป่าสาธิตสถานีอ่างขาง ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พบพันไม้พื้นเมือง 64 ชนิด 31 วง มีปริมาณมวลชีวภาพและการกักเก็บคาร์บอน พบสูงสุดในเมเปิลหอม รองลงมาคือ สนหนาม การบูน จันทองเทศ จึงนับเป็นหนึ่งในศูนย์การเรียนรู้ที่สำคัญของมูลนิธิโครงการหลวง รวมทั้งเป็นตัวอย่างของรูปแบบโครงการหลวงโมเดล หรือ Royal Project Model ด้วย จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ ดิฉันธนสร อมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ